ครับ ครับบุญญาสิบไข่ผู้เดินมรรคในทางวิชาอะไรจำได้ไหม
วิชาอุปหัจจปรินิพพายีเจ้าค่ะ
สาธุใช่เปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
มีว่าอะไรนะอุปาหจะ
ปรินิพพายีเจ้าค่ะ
สาธุแล้ว
อันตราปรินิพพายีเจ้าค่ะ
ใช่หรือเปล่า ตกลง
เจ้าค่ะ
องค์ธรรมไหนแน่เนี่ย
อุปหัจจะอันตราปรินิพพายีเจ้าค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นต้อง จำให้ได้เนาะ
เจ้าค่ะ
อ้าวเชิญอาการภายในจิตท่านเป็นยังไงบ้างสาธุ
น้อมน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการภายในจิตรอบเมื่อเช้า ข้าพเจ้าใช้เวลาเคลียร์พื้นที่ก่อนเจ้าค่ะ ก็เคลียร์ประมาณ
ตกลงวิชาถูกต้องหรือเปล่า
ข้าพเจ้า วิชาพระอนาคามีในระดับวิชา อุปหัจจะอันตราปรินิพพายีเจ้าค่ะ
ใช่อันตราเปล่า
ข้าพเจ้าจำที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้แบบนั้นเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า
แล้วก็หลอกบ้างจริงบ้างเท็จบ้าง เอามารวมกันบ้าง ดูที่จะจำได้ไหมวิชาของพระองค์ก็คืออุปหัจจะปรินิพพายี
อ๋อเจ้าค่ะ
นะครับตามที่เขียนไปให้นั่นแหละ นะ ก็เป็นธรรมดานะก็ต้องมีการล่อหลอกกันหน่อย ที่ว่าท่านจะไปยังไงมายังไงไม่ คุยไม่พูดเอ๊ะหรืออันตราปรินิพพายียังไงนะ ตกลงอะไรกันแน่
อุปหัจจะ ปรินิพพายีเจ้าค่ะ
สาธุ เชิญอาการภายในจิตท่านเชิญครับสาธุ
น้อมน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าใช้เวลาเคลียร์พื้นที่ก่อนเจ้าค่ะ ก็คือนั่งเจริญมรรคดับผัสสะเพียงหนึ่งองค์ธรรม กำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ จนกว่าจะสำรวมอินทรีย์ได้ ที่องค์นิวรณ์ห้าเขาสงบลงไปแล้วเจ้าค่ะ ก็จะเกิดสภาวะที่เขา โล่งเบาเจ้าค่ะ ก็คือสภาวะเขาสำรวมได้อยู่ที่ปลายจมูกตรงนั้นก็จะทราบแล้วก็ถึงจะกราบพระองค์แล้วก็ขึ้นธรรมแล้วก็กราบพระองค์ตามขั้นตอนเจ้าค่ะ ตามขั้นตอนก็จะเริ่มด้วยการชาร์จกำลังด้วยการดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมต่อเนื่องเจ้าค่ะ ชาร์จกำลัง
รู้ยังว่าอุปาหจอันตราปรินิพพายีมาจากไหน เป็นยังไง
ไม่เข้าใจเจ้าค่ะตรงนี้
ไม่เข้าใจนะ
เจ้าค่ะ
ก็คือเรา พูดถึงไปข้างหน้าของท่านนั่นแหละ นั่นก็คือวิโมกข์ 1 ถึง 8 9ยกไว้วิชาฌานที่9 1 ถึง 9 9ยกไว้ นะครับ ก็คือหยุดข้ามกระโดดก็คือต่อไปจากตรงเนี้ย พอท่านบรรลุตรงนี้ได้ก็จะไปเข้าสู่ระดับ นะครับ ในวิชาอันตราปรินิพพายี นะครับ แต่บางครั้งเราก็จะหลอกท่านบ้าง ไม่หลอกบ้าง พูดขาดบ้างพูดเกินบ้าง ดูที่ว่าท่านจะท้วงไหม ใช่ไหมเพราะนั้นตรงนี้การเดินมรรคก็ต้องมีความละเอียด ว่าครูบาอาจารย์แต่ละพระองค์ก็จะมีอุปนิสัยที่ต่างกัน นะครับ แต่ว่ามรรควิธีไม่ได้ต่าง นะ บทพยัญชนะที่ได้กระทำไม่ได้ต่างก็แสดงว่าอะไรท่านได้ท่องหรือเปล่า ขึ้นตามขั้นตอน ท่องหรือเปล่าตกลง
ไม่ได้ท่องไม่ได้เอามาอ่านเจ้าค่ะหมายถึงว่าก็คืออ่านแค่ตอนแรกก็คือจำได้แล้วแบบนั้นนะเจ้าค่ะ
ใช้สัญญามารจำไม่ได้ต้องใช้สัญญาปริยัติ ใช่ไหมอะไรที่มันรู้สึกแปลกๆผิดๆต้องรีบกลับไป ดูว่าเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะทำไมท่านอาจารย์พูดโอ้ท่านอาจารย์พูดผิดเราโดนหลอกซะแล้ว ใช่ไหม ก็ดู เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้อง ครั้งต่อไปก็ต้องมีการถามหรือทักท้วงเกิดจากอะไรทำไมท่านอาจารย์ย้ำอย่างนี้เลยเพราะอะไร ข้าพเจ้าดูในขึ้นตามขั้นตอนก็เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม เอ๊ะทำไมอยู่ดีมาด้วย เพราะว่าบางครั้งบางตอนก็กล่าวไปข้างหน้าบางครั้งบางตอนก็ย้อนไปข้างหลังบางครั้งบางตอนก็อยู่กับปัจจุบันของท่านอะไร ก็เพื่อทดสอบ นะครับ ให้ท่านตื่นตัว ใช่ไหมไม่ใช่วันหลังเพอบรรลุเสร็จหรือยังไม่บรรลุระหว่างกลางทางไปฟังท่านนู้นท่านนี้ไหลไปกับเขาเสร็จเลย เห็นไหมยัง เพราะฉะนั้นต้องมีความมั่นคงและมีสิ่งที่ถูกต้องอยู่ด้วย อะไรไม่ถูกต้องก็ถามก่อน ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมยังไง เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เพราะนั้นอย่าเชื่อในสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอท่านอาจารย์อธิบาย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้หมด แล้วแต่อุปนิสัยของท่านอาจารย์เนี่ยทั้งนั้นเพราะนั้นทุกพระองค์จึงโดนเราหลอกหมด ไม่มีท่านอาจารย์ท่านไหนไม่โดนเราหลอก เพราะเราชอบหลอกเราเหมือนผีอ่ะ ใช่ไหมผีชอบหลอกใช่ไหม อะไรที่เขาพูดกันไงแต่เราก็เหมือนกันเราก็ชอบหลอก ใช่ไหม สนุกดีออก หลอกใครไม่หลอกหลอกท่านทั้งหลายนั่นแหละ เพราะว่าท่านอื่นก็ไม่ให้หลอก มีท่านทั้งหลายมาให้เราหลอกเราก็หลอกท่านอาจารย์ด้วย แต่ละพระองค์แล้วก็ท่านด้วยเนาะ เราก็เลยหลอกหมดเลยสบายใจเฉิบ ดีไหม
ดีเจ้าค่ะ
ดีครับ หลอกสนุกเลยเอาเชิญต่อได้ท่านสาธุ
น้อมน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ พอมีการสำรวมอินทรีย์แล้วก็คือการชาร์จกำลังด้วยการดับผัสสะแล้วข้าพเจ้าก็จะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเจ้าค่ะ ก็จะชาร์จกำลังระหว่างองค์ธรรมด้วยเจ้าค่ะ พอเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมแล้วก็จะมีการชาร์จกำลังยาวนานกว่าปกติเจ้าค่ะ ก็คือจะ ให้เขาสำรวมอยู่ที่ปลายจมูกแล้วค่อยกำหนดชื่อวิชา15วิชาเจ้าค่ะ พอกำหนดชื่อวิชา15วิชาแล้วตรงนั้นสภาวะเขาก็ต่อเนื่อง สภาวะหมายถึงว่าผู้เดินมรรคท่านก็ต่อเนื่อง ท่านก็สามารถที่จะ อยู่ที่ปลายจมูก แล้วก็ กำหนดมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออกเจ้าค่ะ ณ ตอนนั้นก็กำหนดจิตเข้าไปตั้งทับในวิชาอานาปานสติสูตร ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า มีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกเจ้าค่ะ ทำกายสังขารให้ระงับ ทำจิตสังขารให้ระงับเจ้าค่ะ ก็ พอถึงตรงนี้แล้ว จะมีอะไรแสดงขึ้นมา ก็จะมีองค์วิตกเจ้าค่ะ ที่แสดงขึ้นมาเป็นอาการ แล้วก็ ท่านผู้เดินมรรคท่านก็กำหนดมีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออก ก็ไม่เพลินไปกับองค์วิตกเจ้าค่ะ แล้วก็เริ่มมีองค์ปิติก็คือเริ่มปวดเข้าปวดฉี่เจ้าค่ะ ปวดฉี่ ก็มีเวทนาร่วมด้วย ก็กำหนดมีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกเจ้าค่ะ แล้วก็มีองค์ขององค์ญาณทัศนะก็เข้ามาแสดงให้เจ็บ เจ็บแป๊บๆ เจ็บที่ต้นแขนต้นขา เจ็บที่ข้อมือ ก็มีกำหนดมีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกอยู่แบบนี้เจ้าค่ะ องค์ตัณหาที่คอยกระซิบการทำงานเขาก็ทำงานอยู่ แต่ว่าท่านผู้เดินมรรคท่านก็สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกก็ไม่เพลินไปกับอาการที่แสดงขึ้นมาทั้งหมด มีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกจนกว่าจะหมดเวลาเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ สภาวะระหว่างวันนี้ข้าพเจ้าก็มีอาการขององค์ญาณทัศนะแสดงขึ้นมาทำให้เจ็บรุนแรง
สาธุ
เจ็บ ปวดเข้าไปในหัวซ้ายกกหูซ้าย หน้ามือตรงแถวแถวข้อมือด้านซ้าย แล้วก็มีปวดหัว มุมขวาบนเจ้าค่ะ ในสมอง ก็ปวด แล้วก็ปวดท้อง เจ็บนิ้วก็แสดงขึ้นมาแต่ บางรอบองค์ญาณทัศนะท่านก็ มาแค่นิดเดียวแล้วท่านก็ไปเจ้าค่ะ ก็คือบางรอบ ก็จะมีทั้งจำได้จำไม่ได้ก็ทำได้เจริญเมตตาเผื่อไปอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ให้องค์ธรรมไว้เจ้าค่ะ แล้วก็มีการทำงานไปด้วยเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่เจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุแล้วสภาวะเวลาเกิดการผัสสะ ระหว่างผู้ร่วมงานหรือ ครอบครัวญาติสายโลหิต มวลหมู่มีเพื่อนฝูง บริวารทั้งหลาย เป็นยังไงบ้างล่ะภายในในภายในเนาะ
เจ้าค่ะ อาการของข้าพเจ้าวันนี้ก็มีโดนยั่วโทสะอยู่เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ไม่ก็รีบดับผัสสะแล้วก็มีเจริญเมตตาเจ้าค่ะ แล้วก็คือจะไม่ไปหลุดไหลไปกับเขาอย่างนี้เจ้าค่ะ
เขาเป็นใครอ่ะ
คือตอนนี้ก็เขาก็คือพี่สาว
อ๋อ เขายั่วท่านหรือว่าจริงๆเขาทำมานานแล้วท่านเพิ่งรู้
เจ้าค่ะ
หรือยังไง
อ๋อค่ะทำตลอดเป็นอย่างนี้ตลอดเจ้าค่ะ
อ๋อ แต่ตอน ที่ผ่านมาก็คือไหลไป แล้วก็ไปถล่มด้วยกัน
ก็ ใช่เจ้าค่ะก็จะมีไปว่า
ใช่ไหม
แบบทำไมเขาทำอย่างนั้นทำไมเขาทำแบบนี้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะตอนนี้ก็ดับไปเพื่อที่ไม่ไปต่อ
ก็เป็นส่วนของเขาเป็นส่วนของเขานะครับเพราะนั้น
ความเจ้าค่ะ
ท่านผู้เดินมรรคก็จะต้องไม่ไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าไม่สามารถไปแก้เขาได้ นะครับทุกสิ่งอย่างต้องแก้ที่ตัวท่านเอง แต่ทั้งหมดเขาก็เป็นเวรกรรมร่วมกันมายังไงเถี่ยก็ต้องมาอยู่ด้วยกันต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องอยู่กันอย่างเงี้ยนะ แต่ต้องอยู่แบบใหม่อยู่แบบพระอริยะ อยู่ได้ โดย สภาวะก็เกิดน้อยลงน้อยลง แล้วก็มี สติมีสัมปชัญญะ ที่จะรู้รอบตรงนี้ พอรู้รอบแล้วทุกอย่างทุกอย่างก็เป็นปกติ แล้วไม่ใช่ว่าท่านบรรลุสูงสุดแล้วรู้รอบแล้วจะไม่เกิดก็เกิด ก็ถ้ายังมีบุญกันอยู่มีวิบากกันอยู่ ก็เกิดจะเกิดแล้วไม่สน เกิดแล้ววาง เกิดแล้ววาง ไม่เกิดก็วาง เกิดก็วางก็วางพร้อมๆทั้งเกิดแล้วไม่เกิด พอเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ รีบวางไปแล้วทำไมโผล่ขึ้นมาอีกเอาก็พรุ่งนี้ท่านก็จะต้องกินข้าว เย็นนี้ท่านกลับบ้านก็ต้องอาบน้ำเห็นไหม ก็ยังต้องขับรถอยู่ ยังต้องทำงานยังต้องกินต้องขับถ่าย ก็บอกแล้วก็อยู่จนตายนั่นแหละ จะไม่ตายได้ไงก็ต้องตาย อันนั้นจะอยู่ยังไงล่ะ อยู่แบบพระอริยะหรือจะอยู่แบบ ลูกผสมระหว่างพระอริยะกับปุถุชน ใช่ไหมอยู่ด้วยการบังคับจิตด้วยจิตหรือจะอยู่ให้เขา ครอบงำเรา เห็นไหมเพราะนั้นก็ต้องเลือกแนวทางแล้วก็ปฏิบัติให้ตรงตามพุทธวจนะของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสพุทธพจน์ไว้ให้ ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ใช่ไหมล่ะถ้ายากก็ไม่มีการบรรลุ เมื่อบรรลุแล้ว ก็ต้อง สร้างกรรมดีต่อไปก็อย่าไปสร้างในสิ่งที่ไม่ดีนะ ฟังเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ
สาธุ ใช่ไหมของง่ายๆทำมันยากหมดช่วงนี้ก็สะสมอินทรีย์นะครับสะสมอินทรีย์แล้วก็ ดูสภาวะเขาก็จะมีการ ปรับเปลี่ยน แล้วก็ การปรับเปลี่ยนนี้แหละก็อย่าไปยึดอย่าไปติดวันนี้อาจจะ เกิดสภาวะน้อยบ้างมากบ้าง มากบ้างน้อยบ้างสลับกันไปหรือ เหมือนจะหมดนะแต่ไม่หมดทันที เห็นไหมครับเหมือนจะมากก็ไม่มากสุดทันที เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเป็นมรรควิธีองค์สมบูรณ์ ก็จะสลับไปสลับมาแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่าเฮ้ยไม่หมดนี้ฉันจะไปต่อได้ไง คนละเรื่อง เดี๋ยวพอไปให้สุดเราก็จะรู้เอง นะครับอ้าวตอนนี้หลังจากที่ท่านอยู่ใน สมาธิแล้วเข้าไปสู่วิชาฌานอะไร สุดท้ายก่อนที่จะหมดเวลาลืมตา รู้ไหม
ตอนนี้ก็จะพบเจอกับองค์ปิติเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
เจ้า
เพราะนั้นก็อยู่กับองค์ปิติ ก็ยังไม่สามารถที่จะมาสุขได้ใช่ไหม
ยังไม่พบเจ้าค่ะ
ทำไมอดีตถึงมาได้ แล้วเพออยู่ตรงนี้แล้วทำไมยังมาไม่ได้ จากเนื่องจากอะไรเกิดจากอะไรเกิดจากปฏิฆสัญญานานาสัตสัญญาหังกามมังการราคามุสัยมานานุสัย ความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวท่านต้องไปแก้ เมื่อมีการปฏิฆสัญญาก็คือเนี่ยการกระทบกระทั่งทางจิตเนี่ย ใช่ไหมล่ะแล้วก็ความอยากความกลัวความประมาทความตื่นเต้นซึ่งมีเบาบางก็จริงแต่ก็มี จะหมดเลยมันก็ไม่หมดหรอกแต่ว่าเราจะต้องหมดมากกว่า 50% ไงถึงจะบรรลุธรรมได้ เห็นไหมถ้าตรงนี้ยังมีอยู่มีอยู่มีอยู่ไม่ผ่อนปลนไปสักทีเดี๋ยวก็กระเพื่อมเดี๋ยวก็กระเพื่อม ท่านก็ไม่สามารถผ่านธรรมนี้ได้ เพราะจิตจะไม่สามารถมาเข้าสู่สภาวะที่จะเริ่มที่จะเข้ามาตั้งอยู่ พอตั้งปุ๊บท่านก็หักงวงอายาแต่แล้ว ไหลไปกับเขา จำได้ไหมเรื่องอะไรบ้างที่ไหลไปกับเขา ทำให้เกิดปัญหาต่อมา เคยนึกออกไหม 2-3 วันที่ผ่านมา
เรื่องที่ท่านอาจารย์กล่าวก็คือเรื่องปฏิฆสัญญาความพอใจไม่พอใจที่เกิดขึ้นนี่แหละเจ้าค่ะข้าพเจ้ามีปรากฏอยู่กับ ทั้งกับ พี่สาวกับคุณพ่อที่เขาจะเป็นสองท่านนี้ที่ท่านจะทำให้ข้าพเจ้าหัวปั่นได้เจ้าค่ะก็จะมีทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิตที่เขาไม่ได้มาสนใจว่าข้าพเจ้าต้องรับผิดชอบอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ก็จะเอากันแต่เงินอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องนี้เจ้าค่ะ
สาธุ ก็ท่านก็ต้องมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดเนี่ยเพราะท่านอ่อนแอระบบ หรือว่าเรา อยู่เป็นเบี้ยล่างตลอด เงยหัวขึ้นมาทีไรก็โดนเขกโดนสับ กฎระเบียบไม่มี ปล่อยกันมานาน เราจะสร้างกฎระเบียบสร้างอะไรขึ้นมา ด้วยวุฒิภาวะด้วยญาติสายโลหิตก็ไม่สามารถ ก็เป็นปกติทีนี้จะแก้ยังไง เห็นไหม ก็ทุกอย่างก็ต้องมีทางแก้แต่แก้แล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ผลไม่ได้ผลหรือว่าแก้แล้วจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ ก็อยู่ที่ท่านก็ต้องมีเหตุมีผล ใช่ไหม การเรียกประชุมการกำหนดเงื่อนไข ในการใช้จ่าย ใช่ไหมในระบบต่างๆเพราะว่าถ้าให้เสนอ ทุกคนมีความจำเป็นหมด แต่ถ้าเราใช้ระบบ แจ้งเตือนเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนหรือ2 สัปดาห์หรือ1 สัปดาห์ มีค่าใช้จ่ายอะไรเราก็ list เรารู้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ต้องถึงดีลตรงนี้ถึงดีล ช่วงนี้หยุดช่วงนี้ไม่ได้ช่วงนี้ได้แค่นี้แค่นี้ ทำตารางออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเห็นชัดแล้ว ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายเงี้ยเราก็ไม่ให้ยังไม่ถึงเวลา ไม่ถึงนี้รอไป1 วันรอ2 วันได้ไหม ถ้าไม่ได้เอาดึงไปก่อนครึ่งหนึ่งหรือ 30% เพราะถ้าให้มากไปท่านก็เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมีลิสต์ตัวนี้ถ้ายอมรับกันได้ก็จบ มันก็จะได้ระยะหนึ่งแต่ก็จะทำให้ท่าน เดินทางได้เร็วขึ้น แต่ถ้าท่านไม่ทำอะไรท่านก็จะถูกเหนี่ยวรั้งฉุดกระชาก ไปต่อไม่ได้อีก เห็นป่ะเพราะนั้นมารก็ต้องเข้าไปสิง ทั้งหมดที่ท่านกล่าวมา และก็เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว เพราะนั้นเมื่อเรารู้ทางก็ต้องแก้ทาง ใช่ไหมเขาก็จะสิงเรื่อง ที่ท่านจะต้องเป็นปวดหัวที่สุดในชีวิตของมนุษย์ก็เงิน ค่าใช้จ่ายต่างๆตรงเนี้ย รายได้ที่มันมาเนี่ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยู่ในปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ทั้งหมดต้องใช้เงิน ปัจจุบันก็เป็นปัจจัยห้าโดยสภาพธรรมไปแล้ว ก็คือโทรศัพท์เนาะ ระบบต่างๆพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ
โล่งยัง
โล่งมากเจ้าค่ะ
เบาใจไหมอย่างนี้
เบามากๆเจ้าค่ะ
ก็ไปแก้ไขในสิ่งที่ควรแก้หนักไปเบาไปก็ลดหย่อน แต่มันต้องมีลีดออกมาก่อน
เจ้าค่ะข้าพเจ้าส่วนใหญ่โดนเหมือนมิจฉาชีพหลอก
แก้ความ
เจ้าค่ะ ก็โดนหลอกไปหลอกมาอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ ทั้งพ่อทั้งพี่เจ้าค่ะ คุณพ่อก็มาหลอกเอาเงินไปให้คุณพี่อย่างนี้เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ออกกฎหมดแล้วแหละเจ้าค่ะ แต่ก็ ต้องยอมรับอย่างเดียวนะ เจ้าค่ะ
ก็เราไปปรับใช้เนาะปรับใช้ในสิ่งที่ควรที่จะใช้ เพราะว่าอะไร ต้องเป็นอย่างเงี้ยท่านต้องยอมรับว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่จะทำไงให้มันลดน้อยลงเบาลง ถูกไหมไม่งั้นท่านก็ปั่นอยู่คนเดียวหมุนอยู่คนเดียว ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าทั้งสองก็ท่านไม่สามารถจะไปแก้อะไรได้มากกว่านี้ ถูกไหม เพราะนั้นสิ่งที่จะแก้ได้ที่จะทำได้ก็คือเรื่องเงินนั่นแหละบล็อกให้มากที่สุด แต่ก็ต้องมีความเด็ดขาดทำเด็ดขาดก็คือต้องสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติเหมือนสมาธิ เพราะถ้าท่านต่อกรเมื่อไหร่ ก็เป็นหมูในอวย แต่นิ่งสงบ ไม่พูดไม่คุย คุยจำเป็น ความเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละ1 วัน 2 วัน 3 วัน 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 1 เดือน 6จะไม่ค่อยกล้าแล้วเว้ย จึงเริ่มเงียบกันแล้วแต่ต้องต่อเนื่อง ไม่ใช่สัปดาห์นี้หยุดสัปดาห์หน้าทะลุเหมือนเดิมก็เสร็จอีก ใช่ไหม2 สัปดาห์อยู่ไปสัปดาห์ที่3แตกแล้วสมาธิแตกก็เสร็จเขาอีก ก็เท่ากับคุมเกมไม่ได้ไง คุมได้แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างก็จะกลับมาอีก ใช่ไหมมันก็ไม่จบสักทีเนื่องจาก ความหย่อนยานความสงสารความเมตตาหรือฟังแล้วก็ไหลตามไม่ได้ดับผัสสะ เหตุผลเยอะแยะมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการในสิ่งที่เขาต้องการ และเราต้องให้ในสิ่งที่เขาต้องการอีกเห็นไหม มันจะประดังประเด เราไม่ได้มาสอนให้ท่านทำสงครามนะ <laughs> แต่กำลังชี้ให้เห็นเฉยๆ ตรงประเด็นไหมแบบนี้
ตรงประเด็นเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เราก็พูดมั่วๆไป มันไปตรงยังไงก็ไม่รู้ นะ ท่านก็ ลองทำดูแล้วกันลองปฏิบัติดู
เจ้าค่ะ
เราก็ไปแทรกแซงไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เพราะมัน เป็นสิ่งที่ทุกท่านสร้างกันขึ้นมาแต่ว่า ชี้ทางให้ได้ไงชี้ทางให้แค่นั้นแหละส่วนชี้แล้วจะเดินไม่เดินเชื่อไม่เชื่อก็ อยู่ที่ท่าน อันนั้นถ้าท่านไม่เดินก็ต้องอยู่แค่นี้แหละไปต่อไม่ได้แหละ เพราะจะโดนตลอดนึกออกไหม นะ นั้นอะไรๆก็ต้องมา ก็เป็นธรรมดานะตรงนี้เขาต้องเป็นอย่างนี้ท่านก็ย่อมยอมรับเพื่อยอมรับแล้วแก้ไขยังไง ให้ไปด้วยกัน ให้อยู่ด้วยกันเพราะต้องเป็นอย่างนี้แหละท่าน ผีไม่พ้น คนหลอกนี่ยิ่งกับผีหลอกไหม
มากกว่าเจ้าค่ะ
คนหลอกนี่หลอกหมดตัวนะเอาครับถึงเงินทองผีหลอกนี่มันแค่ความรู้สึกความคิด ถูกไหมทำอะไรแล้วไม่ได้ แต่ถ้าคนเนี่ย ก็ไปปรับเนาะปรับเอาแล้วนะมีคำถามไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ นอบน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับ
นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ